ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้เอาในเรื่องของข้อเดียวนะคะ หนึ่งสิ่งขายดีกระหน่ำ สองศูนย์สองสาม ทำหรือยังสิ่งนี้นะคะ พูดเลยว่าเอาแค่อันเดียว ข้อเดียวนะคะ ที่คุณจะต้องรู้ก่อน สองศูนย์สองสาม คือขายดีขายกระหน่ำนะ ใครๆก็ทำได้ แต่ทำแบบอืดๆเรื่อยเปื่อยหรือเปล่านะคะ วันนี้พูดเลยว่าแค่ข้อเดียววันนี้คุณก็โคตรกำไรแล้วคุณก็โคตรแบบว่าเหมือนได้ลงเรียนคอร์สเลย เพราะนี่ถ้าจะเป็นหัวใจเป็นแกนหลักนะนะคะ ชาวแอปตัวทีนะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาตรงนี้แล้วก็เช็คภาพเช็คเสียงเคาะจอเคาะใจนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมแชร์แบ่งปันกับเพื่อนๆ คือพูดเดียว เออ คือข้อเดียวนะ คุณก็แทบจะไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่ามันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ถึงแม้จะเป็น สองศูนย์สองสาม ที่ใครก็บอกว่า โอ้โห แต่ละช่องทางออนไลน์เนี่ย ทำไมฉันถึงกระหืดกระหอบแบบนี้นะคะ ใครที่เข้ามาตอนนี้แล้วก็อย่าลืมที่จะเคาะจอเคาะใจ เพราะนี่เป็นไลฟ์สั้นๆนะคะเพื่อนๆ เป็น shortcut นะ เพราะเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยแหละนะ แค่นั้นแหละ อีกประมาณยี่สิบห้านาทีนะ เป็นไลฟ์สั้นนะ แต่ว่าเป็น key แพงมากนะคะ พูดเลยใครที่ไม่ได้ดูตรงนี้คือเสียใจด้วยนะจ๊ะนะคะ โอเค เรามาให้เลยนะ ข้อเดียวที่ทำให้คุณเนี่ยนะขายดีกระหน่ำโดยเฉพาะทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยนะ ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ นั่นก็คือแชร์หรือยังเนี่ย แบ่งปันกันหรือยังนะ เคาะจอเคาะใจกันตรงนี้หรือยังนะคะ แม่จะมาล้วงความลับกันตั้งดีนะ จะให้ความลับกันแบบนี้นะ อ่า จะต้องทำยังไงนะ จ่ายค่าหน่วยกิตนะ แชร์แล้วก็แบ่งปันเคาะจอกันด้วยนะเพื่อนๆ อย่าลืมที่จะเป็นผู้ให้ด้วย การให้นะ เป็นเรื่องที่ Amazing มากๆนะคะ ไม่ใช่ Amazing Thailand นะเพื่อนๆนะ Amazing ที่คุณนั่นแหละนะ เพราะหลายคนน่ะขี้งกไง หลายคนน่ะคือแบบงกการให้ ยิ่งคุณให้อ่ะ คุณยิ่งได้เพิ่มนะ ยิ่งคุณให้คุณยิ่งได้เพิ่มนะเพื่อนๆ โอเคเลยนะ shortcut นะ พูดเลยข้อเดียวที่คุณจะขายดีกระหน่ำ นั่นก็คือ นั่นก็คือ คุณ คุณ คุณเองจะต้องพูดกับตัวเองว่าคุณเป็นคนขายดี คุณต้องพูดกับตัวเองว่าคุณเป็นคนขายดี ถูกไหม คุณเป็นคนขายดีอ่ะ เออ แค่นี้มันก็คือยืนยันกับวิญญาณกับตัวตนคุณแล้วนะ ว่าฉันเป็นคนขายดี และไม่ต้องไปกังวลสงสัยอะไรทั้งนั้น ฉันเป็นคนขายดี จบ ฉันเป็นคนขายดี ฉันไม่สงสัย ฉันไม่กังวล ฉันไม่ไปนั่งจิตตก คิด งกเลอะเทอะ นะ การที่คุณขาดแคลนไม่มั่งคั่ง เพราะว่าอะไร เพราะคุณสงสัย เพราะคุณงก งกในการให้ อย่างเวลาคุณ อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยติดใจคุณในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสินค้า ในเรื่องของอะไรของคุณที่คุณมีขายอยู่ตอนนี้ คือคุณให้เขาอย่างเต็มเปี่ยมเต็มที่เต็มใจเต็มสุดหรือยัง วันนี้ถือกล้องเองนะนะ คุณเต็มที่เต็มใจคุณสุดจริงกับเขาหรือยังนะ เพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นคนขายดีก็คือคุณก็ ให้เขาเต็มที่หรือยัง นะ คุณให้ใจกับลูกค้าเต็มที่หรือยัง ยิ่งคุณเป็นคนขายดีก็เท่ากับคุณยิ่งให้เขา ให้เขาแบบคนที่ขายดีอ่ะ ไม่ใช่คนงกอ่ะ เนี่ยนะ คนที่ขายไม่ดีนะ ส่วนใหญ่ก็คือจะงกไง จะงกในการให้ จะไม่ค่อยที่แบบว่าจะ เอ่อ เหมือนคนแบบว่าถนอม นะ แต่ไม่ใช่ ไม่ให้ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้เพื่อนๆเนี่ย โอ้โห แจกแหลก ไม่ใช่นะ ไม่ได้ไปแจกแหลก แต่ให้เพื่อนๆเนี่ยนะ ให้ ให้ด้วยความสบายใจ ให้ด้วยความสบายใจ มันจะทำให้เพื่อนเนี่ยนะ ไม่ได้ไปหวัง หวังที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไปขูดรีด ไปขูด เอ่อ เขาอะนะ อารมณ์มันคนละเรื่องเลยนะ เพราะฉะนั้น ให้คุณนะพูดกับตัวเองว่าคุณเป็นคนขายดี คุณเป็นคนขายดี คุณเป็นคนขายเก่ง คุณเป็นคนขายได้ ขายได้ดีด้วยนะ ไม่ใช่เป็นว่า โอ้โห ขาย ขายแบบขายแหลก ไม่ใช่ อารมณ์ขายแหลก ก็คือไม่สนใจ ว่าคุณจะขาดทุน หรือจะอะไร เพราะ การที่คุณขายแหลก มันพ่วงมากับคำว่าอะไรรู้ไหม มาพ่วง มันมาพ่วงกับคำว่าโดนตัดราคา คุณไปเล่นเกมราคา นั่นคืออารมณ์ขายแหลก คุณขอให้แค่ของมันออกให้หมด ของออกให้หมด และฉันจะได้อะไรกำไรเท่าไหร่เนี่ย อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าคุณยังเล่นเกมนี้อยู่นะ คุณเตรียมตัวเจ๊งได้เลย เพราะ สองศูนย์สองสาม คนจะหนีตายกับเรื่องการตัดราคา เพราะเขาชอกช้ำมาเยอะแล้ว นะ เพราะมันขาดทุนไงเพื่อนๆ เฮ้ย มันขาดทุนนะ ไอ้ซื้อของมาเยอะๆ สต็อกของมาเยอะๆ แล้วมาขายแบบ ขายแหลกอะ พอขายแหลกมันก็คือเข้าเนื้อไง นะ คุณจะไม่มีทุนมานั่งเอาตัวเองนะไปจมขนาดนั้นนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคนขายดี คนขายดีคือคนที่ ให้เต็มที่ให้ให้สุดก่อนนะ ให้เต็มที่ให้ที่สุดแล้วก็พูดกับตัวเองว่าฉันเป็นคนขายดี ฉันเป็นคนขายดี ฉันเป็นคน ขายได้ ขายเก่ง และที่สำคัญไม่งงไม่สงสัยกับตัวเอง ไม่งงไม่สงสัยกับตัวเองนะ ยิ่งคุณงง ยิ่งคุณสงสัยว่า โอ๊ยแล้วฉันจะขายได้ไหมไอ้ของอย่างเนี้ย คุณก็จะมีอารมณ์แบบ กังวลในการขายของคุณ แล้วคนที่ซื้อเขาจับ จับความรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย ขนาดเจ้าของสินค้า ยังงง ยังสงสัยในตัวเองเลยอะ แล้วฉันจะซื้อของเขามาใช้ดีไหมเนี่ย ฉันจะซื้อของเขามาใช้ดีไหม นะ นี่มันเป็นเรื่องที่ เป็นวิทยาศาสตร์นะ มันจับได้หมดเลย ฟีลลิ่งอะ เวลาคนพูดนะ เวลาคนพูดออกกล้องอย่างเงี้ยนะคะ สีหน้าแววตามันออกออกหมดเลยว่า เฮ้ย เขากังวลนี่หว่า เขากังวล เขาสงสัยในเรื่องของสินค้าตัวเองว่ะ เขา เขายังมีความเคลือบแคลงใจ เขายังมีความเอ๊ะยังไงกับสินค้าเขา เขาเลยพูดแบบไม่ชัด พูดไม่ชัดไม่ได้หมายถึงแบบเอออะเอออะเป็นบ้าใบ้เป็นเอออะไม่ใช่นะ แต่หมายถึงว่ามันไม่เคลียร์ไง มันไม่แบบ มันไม่ใสในใจอะนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะ เพราะว่าคนที่ตกม้าตาย เพราะเอาของมาขาย แต่ไม่รู้เนื้อแท้ ไม่รู้ธาตุแท้ ไม่รู้เนื้อใน ของสินค้า นะ ว่ามันเป็นยังไง มาหลายคนแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาอะไรมาขายเนี่ย ไอ้ที่ขายดีก็เพราะว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันกับสินค้า มันโคตรเข้าใจสินค้า มันรู้ว่าสินค้าเนี่ยมันทำงานยังไง มันรู้ว่าไอ้ของของชิ้นเนี้ย มันเหมาะกับใครด้วย นะคะ โคตรลึกอะนะ ถ้าใครสนใจในเรื่องของ เอ่อ เทคนิคการขายด้วย แล้วก็ เอ่อ ในเรื่องของการ F เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร พูดเลยว่าใช้จิตวิทยาเข้ามาช่วยเนี่ยนะ ไม่ใช่ช่วยให้คุณอย่างเดียวนะ คือเขาเรียกว่าปรับ ปรับโหมดฐานลูกค้าคุณได้เลยนะ เพราะคุณจะ เปลี่ยนไปเลยจาก ลูกค้าเก่าที่คุณเคยไปโฟกัสว่า อุ๊ย ต้อง เอาลูกค้า เอาวอลลุ่มเยอะๆ เอาลูกค้าเยอะๆนะ มัน มันทำให้คุณ เหนื่อยนะในเกม ในเกมหน้า โดยเฉพาะคือตอนเนี้ย มันก็ มันก็ระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าแต่คุณจะ ฟีลสบายกู๊ดมากก็คือ คุณรู้ตลาดตัวเองอะ คุณรู้ตลาดตัวเองว่า ว่าคุณจะอยู่ในตลาดไหน นะ คุณจะสบายใจมากเพื่อนๆนะ ภาพเสียงชัดเจนนะ เออ ไม่บอกกันเลยเพื่อนๆทุกคน นะชาวแอปตัวทีและทุกแพลตฟอร์มนะคะ วันนี้เป็นไลฟ์เป็น shortcut เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะขายดี ขายได้ขายเก่ง แล้วก็ยอดขายทะลุเป้าเนี่ย มันพูดถึงว่าคุณน่ะพูดกับตัวเอง ว่าฉันเป็นคนขายดี ฉันเป็น ฉันคือ I am นั่นแหละ I am นั่นสำคัญมาก I am I am bestseller นะฉันเป็นคนขายดีนะการการที่คุณพูดแบบนี้ พูดกับตัวเองแบบนี้แล้วไม่สงสัย เท่ากับคุณศรัทธาตัวเอง ถ้าคุณพูดไปแล้ว คุณยังสงสัย คุณยังพูดแบบงั้นๆน่ะ มันไม่เกิดนะ คุณต้องมี feeling กับมัน คุณต้องมีอารมณ์ร่วมกับมัน แล้วเมื่อมีศรัทธาตรงนั้นน่ะ คุณจะไม่เกิดอาการไปนั่งเคลือบแคลงใจมัน คุณจะสบายใจมากนะ เมื่อเมื่อไหร่คุณสบายใจเนี่ย ทุกการพูด ทุกการสื่อสารมีพลังหมด มันคือพลังงานแห่งแรงดึงดูด เขาเรียกว่า attraction นะคะ พลังงานพวกนี้ดีมากนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มาจากภายในเรา มาจากจิตใต้สำนึก มาจาก inner wealth ภายใน คือภายในมั่งคั่งนะ ไม่ใช่แบบว่าตรวจภายในนะ หมายถึงแบบว่าจิตใต้สำนึก จิตเหนือสำนึก เรามั่งคั่ง เราเหลือเฟือ เราเลยให้ได้แบบคนขายดี คนขายดีก็ไม่มานั่งกักอะไรหรอก มันน่าเบื่อนะ คนขายดีเขาไม่มานั่งกักอะไรนะ เขารู้ว่า เอ้ย ลูกค้าต้องการแบบไหนนะ ฐานแฟนเราชอบอะไรอย่างเงี้ย เราจะหาแต่ของดีๆมาให้ ถูกปะ เราอาจจะหาแต่ของดีๆ เราจะเสิร์ฟแต่ของมีคุณภาพเงี้ย อย่าให้เขาไปพูดลับหลังว่า โอ้โห ซื้อมาแล้วแบบแม่งห่วยแตกอะไรเงี้ย ไม่เอา มันไม่ใช่แล้วนะ โดยเฉพาะอยู่ในออนไลน์เงี้ย ง่ายมากเลยนะ นะ คุณคงไม่อยากให้ใครมานั่งคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวคุณไม่ดีอะนะ เพราะฉะนั้น เออ คือไอ้คำว่าดีไม่ดีอะ มันอยู่แต่ละคนด้วยนะ คือเทสแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันหรอกนะ แต่พูดเลยว่าวันนี้ถ้าคุณเริ่มแล้ว เริ่มก็เริ่มดีไปเลย เริ่มให้มันดีก่อน มันจะช่วยทำให้คุณง่ายมากนะ มันจะช่วยทำให้คุณง่ายมาก ออนไลน์เนี่ยนะ ออนไลน์เนี่ย พูดเลยถ้าคุณปูพรมมาเนี่ย ปูพรมมาเนี่ย มันง่ายที่คุณจะเดิน ถ้าคุณไปปูด้วยกรวดหินดินทราย เดินตะกุกตะกากอะ เอาแบบนั้นไม่ได้ จะสองศูนย์สองสามแล้วอะเพราะฉะนั้นคุณปูพรมให้ตัวเองหรือยัง นะปูพรมตรงนี้ก็คือการที่คุณ เข้าใจว่าตลาด ฐานแฟนคุณต้องการอะไรก่อน นะคะ ถ้าคุณอยู่ในตลาดที่ประเภททั่วไป เอ่ออะไรก็ได้อะ ความจริงเขาไม่ได้แคร์หรอกว่าคุณจะต้องแบบโอ้โห มีแบรนด์มีเบอร์อะไร เขาก็ไม่ได้แคร์คุณหรอกแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณ up level ตัวเองนะ up value อัปเกรดตัวเองนั่นแหละคุณต้อง คุณต้องมาปูพรมให้ตัวเองใหม่ นะคุณต้องมาปูพรมให้ตัวเอง นะเพราะคุณอยากจะเดินในเส้นทางที่ เป็นยังไงในเส้นทางที่เป็นเส้นทางของเศรษฐีเขาเดินกัน หรือคุณอยากจะเดินในเส้นทางที่ เป็นเส้นทางแบบกรวดหินดินทรายเดินไปก็เจ็บเท้าอะไรเงี้ย เฮ้ยน่าเบื่อ จะสองศูนย์สองสามแล้วอย่าไปเอาให้คุณเลือก เป็นคนขายดีพูดกับตัวเองไปเลยเป็นคนขายดีเป็นคนขายเก่งเป็นเนื้อเดียวกัน กับจิตใต้สำนึกที่คุณพูดคุณจะไม่สงสัยคุณจะไม่งงแล้วคุณจะศรัทธาคุณจะรู้สึกเบาใจสบายใจมาก เห็นไหมพอคุณรู้สึกสบายใจมันจะพูดง่ายขายคล่อง feeling มาความรู้สึกมาอารมณ์มาเห็นไหม คนซื้อ energy คุณคนซื้อพลังงานคุณ นะคนซื้อ energy คุณคนซื้อพลังงานคุณค่ะเพื่อนๆนะเขาไม่ได้ซื้อบางทีเนี่ยไอ้ของเนี่ยนะก็หน้าตาเหมือนกันแหละนะ ก็ไม่ได้อะไรนักหนาแต่มันอิน อินที่ไหนอินที่คนขายไอ้คนขายแม่งอินคนเราก็อินกับเขาถูกปะ อยู่ดีก็กดไปนะตะกงตะกร้าเต็มไปหมดเลย กดเต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าอะไรยังไงแต่ฉันชอบ นะฉันชอบฉันซื้อฉันชอบฉันเอาถูกไหม นะถูกพิมพ์ถูกอ่ะถูกพิมพ์หนึ่งมานะ ซื้อเพราะอารมณ์ซื้อเพราะชอบนั่นแค่นั้นจบเลยง่ายไหม นะคะ โอเค ใครที่สนใจนะในเรื่องนี้แบบลึกๆนะคุณต้องไปดูในคลิปสอนเต็มกับส่วนตัวนะแอปตัว Y สีแดงของโค้ชเบียริชที่เพิ่งลงไปให้แล้ววันนี้ก็จะลงอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะเอาจริงและ ลึกๆและคุณก็แค่ ลงเรียนคอร์สเปิดจิตรวยเป็นคอร์สสอนสดนะคะอันนี้เป็นคอร์สสอนสดนะ แล้วเพิ่งจะลงคอร์สไปเหมือนกันนะมาไลฟ์ต่อให้เพื่อนๆนะคะ คอร์สนี้ดีมากเป็นคอร์สสอนสดสามชั่วโมงต่อหนึ่งท่านนะคะปกติเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะคะแต่วันนี้ดีลพิเศษให้ถึงแค่ห้าโมงเย็น เก้าพันหกร้อยเก้าสิบ คุณจะได้วิดีโอคอล coaching กับโค้ชบีแฮริชตัวต่อตัวแบบนี้สามชั่วโมงเต็ม นะทำไมต้องเป็นเปิดจิตรวยนะ เปิดจิตรวยสิเพราะคุณมันจิตแคบไง คุณจิตใจแคบหรือเปล่าถ้าคุณจิตใจแคบอ่ะคุณขายยังไงคุณก็ขายไม่ดีหรอก เพราะคุณมันใจแคบอ่ะคุณมันไม่เปิดมันคุณไม่ open mind นะ คุณไม่ open mind อะนะคะ คนที่ใจแคบจิตตกว้าวุ่นกังวลสงสัยก็คือเขายังไม่ได้ เปิดใจ เปิดใจที่จะรับองค์ความรู้ใหม่ๆ เปิดใจที่จะเอาความรู้ใหม่ๆ มาทำ กิจการมาทำธุรกิจเขา มาทำให้เขากลายเป็น best seller กลายเป็นคนขายดี กลายเป็นคนขายเก่ง กลายเป็นคนขายได้ กลายกลายเป็นคนที่แบบ expert ง่ายไหม ง่ายสุดๆนะคะแล้วไลฟ์นี้นะบอกเลยว่าเป็นดีลพิเศษนะ เป็นดีลพิเศษแค่ห้าโมงเย็นนี้ ใครสนใจมาที่ไลน์แอด แอด สองหกหนึ่ง Z A Y N T หรือไปทักแชทหน้าเพจ Inbox ที่เพจ โค้ช เจ บี Harris ธุรกิจความรู้พรีเมียมนะที่แอปสีฟ้า หรือไปที่หน้าโปรไฟล์ของ โค้ช เจ บี Harris ที่แอปตัวทีทุกแพลตฟอร์มเพื่อนๆไปลิงก์เลย มันจะมีลิงก์ให้อยู่ กดไปปุ๊บมีทีมงานดิวให้อยู่ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่พิเศษสุด พิเศษสุดแล้วก็ดีลนี้จัดมาเพื่อเพื่อเป็นในส่วนของเอ่อ present เป็นส่วนของ gift นะคะ มันจะใกล้คริสต์มาสแล้วนะ ก็เลยอยากจะให้อะไรที่มัน พูดถึงเรื่องของความมั่งคั่งภายใน ก็เรียกว่าจิตวิญญาณภายใน มันจะดีที่สุดนะ เพราะนี่มันคือ spirit แล้ว spirit Christmas เนี่ย นะ เพราะว่า คุณต้องเข้าใจว่าจิตวิญญาณคริสต์มาส มันทำให้ธุรกิจเนี่ยนะ เขาเรียกว่าโตมั่งคั่งก้าวกระโดดได้ง่ายๆ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องนี้ไปตามที่แอปตัว Y สีแดง มีคลิปสอนเต็มเกือบส่วนตัวนะคะเพื่อนๆ พูดเลยว่า Spirit of Christmas มันช่วยให้ธุรกิจของคุณมั่งคั่งแบบไหน แล้วมั่งคั่งแบบที่คุณต้องร้องว้าว แล้วคุณแบบว่า แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ทั้งชีวิตฉันไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไลฟ์นี้ดีมากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยกันแชร์แบ่งปัน แล้วก็อย่าลืมไป Subscribe นะคะ ทุกช่องทางออนไลน์นะ มีทุกช่องทางให้เพื่อนๆได้ติดตามนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่ สนใจในคอร์สตัวอื่นก็ไปที่ ไลน์ แอดได้ แอท สองหกหนึ่ง Z A Y N T วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากทุกๆคนนะคะ และไลฟ์หน้ามาเจอกับโค้ชบีแฮร์ริชธุรกิจความรู้พรีเมียมแบบนี้ใหม่ วันนี้ บ๊ายบาย